หาหัวงอกเองนะ มาหอดนาแล้ววะ ลงมาลูกอะลงมา เออเออเออมึงแนมนี่ปุยปุยว่านี่ ปุยปุยว่านี่ สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยจ้ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านยินดีต้อนรับกับชูซองป้า จ่อยเด้อ แม่ตู้แถวห้องอะวะ ว่าตู้แถวห้องอะ อืมอืมอืมบ่ขึ้นบ่ขึ้นหาตู้บ่ หามีตู้เฮ็ดยังอะคุณอะ ใช่มีตู้ลูกห้องอยู่ห้องอยู่ห้องตู้ดู ตู้เถอะ เงินไปเหียพันหนึ่งนี่นะ ขาดบ่
งานได้ไหม อันนี้ลูก
อันนี้แม่มีตู้ห้องนะคุณอะ
มานี่มานี่มานี่
เตอะติ ฮะ
มามาลูก
ฮะฮะฮะหากะเห็นบ่ จ้ะ
มาเยี่ยมนะ
จ้ะ แม่ปิ้งได้บ่แม่ซีนนะแม่ ปิ้งได้บ่ จะปิ้งที่ถ่ากิน
ขาวแดงของง่ายนะ
อู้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 มาหน่อยไรมาหน่อยไรเป็ดมีตู้ เอานมนมนะแม่ย่าแน่ละ นมนะแม่ย่าแน่สองกล่อง เออ อู้โอ้ห้องเป็ดบ่ลูกบ่นะอ้ามามาผู้ด้านล่างมาหยำยาบนะผู้
แม่ว่าจะมาเกลือท่านได้เกลือได้
มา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 ดิ ใส่ลูก อู้ทางไก่ทางหยังผู้ ผู้ดับประตูมาแล้วบัดบัด ประตูมาแล้ว ประตูมาแล้ว
แล้วไปเอาขี้ดินโพดไหม
มา มาตบเตาแล้วบ่ ขี่ไอ้ลูกไอ้น่ะ ขี่เป็ดได้น่ะ ฮายังไม่ได้เอือบไม่ได้หยังนะแม่เขาซื้อมาแต่แต่ไปเช่าผู้ ไปตลาดผู้
ไปกันเด้อกันเด้อ
<laughs> อันที่ชวบล่ะบ่ อันที่ชวบล่ะบ่ โอ้ไอแรงเห็นยัง ไอแรงเห็นยังลูก ชื่ออะไรแล้วก็ชื่อยังมาตอนบ่าวนะมาได้น่ะ ไอแรงเจ้าฮะ
อะไรเราอยากเราอยากเข้าไปใส่หน้า
จอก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 น่ะใกล้บ้านนะวัด บาดบาดบาด บาด
เอาเลยเลยเลย
แดงแดงแดง
เลย
เอามากับไพ่นะกินได้บ้าง
ตรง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 หมดเลย
ไม่แบง
ยัง
ทานเลย
มาจีบบ่
มาเบิด
เออบ่ให้กินปิ้งซีนน้ำได้ฉอกไหม
บ่บ่
ได้จริงๆนะ
เอากระไพให้แม่แม่จ้ะ
ฮะ
จีบกับไพ่คนหนึ่ง
ได้ไปละ
ไพ่โตเนาะ
ได้กินน้ำได้จริงๆนะอ่า
เออฉันหมอยกินนะหมอยยืมกระไพนี่มาอยากกินน้ำมูให้ยืมโน่นเนาะ
ไปกับไฟ เอาไฟนะ
ยืมแล้วอยาก
ยังกินข้าวกับยัง
อ๋อที่เขาก็ว่าขาม
มาขามขามบานบ่
อ่า
ให้เอามาขามบานมานะ เอาเงิน
แม่ชม
จบน้ำไม่ต้องโกหัว
แม่ชม
แม่ชม
อ่า
โอ้แม่ชมนี่
แม่ชมนะ
<laughs> แม่ชม
ไม่ได้หรอก
แม่ชม พ่อยังพ่อยังพอตัวนะ อ๋อมึงแน่ว่าขี่เป็ดขี่ไก่นะ
นี่ครับ
มาพี่มาพี่มาพี่
มีเด็กนะพี่
โอ้เป็ดไปเชิงลายแท้นี่ เออเป็ดลายแท้นี่ คุณอาผู้ตู้นะห้องตู้ดู
เดี๋ยวว่า
ฮะใช่มา โอ้มันแล่น้ำลังอยู่นี่
เกลือบ่ เอาเกลือไป
ใช้
ไหน
เออตะก๊อกตะก๊อกกันน่ะไก่ล่ะนะเห็นบ่ไก่งวงล่ะไก่ต๊อกไก่ต๊อก กระต๊อกกระต๊อกมันมาบอกชื่อ
มาคำแท้เห็นว่านี่ฮะ
เมื่อวานหากระตื่น บ้างจากไม่ตู้แล้วก็ไปนอนเฉย ถ้ายังมาแต่หึงแล้ว
บ่นางเขาจึงรับตาเชื่อเชื่ออยู่แล้วใช่
ตื่นแล้วก็อุ้มมาเลยนะ
บ่ เฮ้ย อ่า ฮะ ไหน
อ๋อพอตู้บ้านน้ำตาลหนึ่งเมื่อวานเฉพาะ
แม่มึงนะมึงนะ
เอาละเมื่อยอ่ะ
เฮ้ย หืม ไก่มาเนี่ยเกลือบ่เกลือบ่เกลือไก่บ่
มึงแน่น่ะไก่กับหุ่มแล้วยุบยุบอยู่มันอยาก
เกลือบ่นางบ่ สู้เอา
เจอ
เอาให้เกลือคนเด้อเด้อ
เจอตีโด ฮะประตูสิเอาเป็ดเขา
มึงอยากขี่มันนะมึงเหยียบมันเลย
มันหลายเนาะมันมันอยู่แต่นี่มันบ่ไปสายมันโดด
มันได้เกลือมันมันย่าง
ไก่น้อยก็มีบ่ลูกว่าบางเหยียบขี่เป็ดนะลูกเด้อหาขี่เป็ดน้ำตีนน่ะ บ่ได้บ่ได้เอือบได้ ตะก๊อกตะก๊อก ใส่เกลือเป็นนัว ใส่น้ำตาลหน่อยนึงแซ่บเลย เมื่อนเฮา น้ำมันหอยนะเบิดเฮาเลยบ่ได้เอือบ อู้บ่ลูกมันอยากไปว่าบ่น่ะเบิ่งอย่าขี่อยู่เด้อน่ะประตูเอาเข่ามาให้เกลือน่ะ เด้อประตูเอาเข่ามาให้เลยน่ะ
เอาข้าวแล้ว
อันเด้บ่ให้บ่ให้
เอาห้อยนี่บ่ ฮะฮะ
ให้ยังนะให้ยังนะ
เอาบ่ข้าวนี่ เอาให้ยังนั่งนะ
ให้ย่านบ่นี่ให้ย่านบ่
ฮะ
อันเด้ประตูเอาเข่ามาให้เลย
เดี๋ยวนี้เอาข้าวนี่เอา
เอาแม่ดูเอาแม่
เอาไว้
เอาแม่เออ
ข้าวมะเกลือมันนี่ไปยับมา เอาโหยมันไว้ โหยไว้เลย เอายัง โหยลงโหยลงเลยโหยลงเลย
เอาไปห้อยไปลูกไปห้อยไป
เออ
เอาห้อยบัดนี้ห้อยห้อยเออห้อยลงลูกห้อยลง
เออโหยลงเออ สั่นลงสั่นลง
สั่นลงมันก็มาแหละสั่นลงลูกละ สั่นลงไม่ได้เกลือแต่หึงนะบ่นี่
ถอกลงลูกถอกลงลูก ลืมนะ
เขย่าเขย่าเลยลูก
โหยลงนะ โหยลง
บางแน่มันยังอยากฮะเขย่านะแม่
ใช่นะคือว่าโหยลงนะ โอ้ย ฮะ
เบิ้งแม่เสียดให้เบิ้งมา
โหยลงบางเนี่ยมันเวียนเจ้านะ
เออยามาอีก
ฮะ
เบิ้งแม่เสียดให้เบิ้งเฮ็ดชีเฮ็ดชี
ไป อืม
ห่านห่าน
อืมอืมอืม
ห่านเอ้า
โหยลง
พอลงนะแม่มึงแน่มันสิกินเจ้าเลยฮะนะ
เออเออใช่แหละเออยับออกมาตัวบ้านนี่ว้ามันสิหุ่มตัวไปแล้วนะ ไปนะ
แง่เลยเนาะ
ยับ ยับออกโอ้ยยับออกบ่ได้บ้านนี้บ่ โอ้เจ้าบ่บ่สิกวดมันไปนี่ฉันยับมายับมาตัวนั้น
ไป
เออ ไห้ ฮะ
มันยังไงแรงนี่
ฮะ เออเออผู้ไก่น้อยตัวกันเนาะฮะแม่นได้สิหาตัวนะ
อันนี้ป่ะ
อืม ไปลง
เฮ้ยแกน้อยเจ้ากินนะลูก
ไปลงนี่นะ
เฮ้ยแกน้อยเจ้าน่ะแกน้อยเจ้าฮะ
นี่ไก่น้อยตัวนึงเออเออเออเฮ้ยลงเออ อ่าอ่า มันถึงอยากจะกินนะฮะ ฮะถึกมือ โอ้ยถึกมือเปื้อนนิดนึงบ่ได้บ่นี่
<laughs>
บ่ โอ้เตอ ไหนอัดบ่ หมดละ อืม อ่า
อ่ะเจ็บใจ
เออ จังหน่อยก่อนตู้จะเอาข้าวคอกเนี่ยเป็ดนี่มัน
มันขี่ดิ
มันขี่บ่แม่น่ะ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
อู้ มึงแน่ว่า มันจะกินตีนเจ้าแล้วนะ เออบอกกินบอกกินบอกกินมันอยากกินข้าวนะมันกินข้าวนะ
ย่านบ่ ย่านบ่นางบ่ ย่านติ น้ำมาบ่เบิดได้นี่ครับ อยู่เป็นง่ายจะอยู่ที่ใด
เป็ดบ่
ไกลสิมีอะไร
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
เป็ดที่สิมาเบิดแล้ว
สี่ ห้าหกเจ็ด มาเจ็ดโตนึง
อืม
เป็ดก็ยังมาบ่เบิด
ไข่ก็มีอยู่
ปิ๊บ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  ห้องห้องไหมลูกห้องไหม
ห้องนี้นะ
ปิ๊บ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 เนาะโอ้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 
ห้องนี้ มันตีกันอีกโอ้โอ้ เบิดแล้ว ยามันดอกบัดนี้ มีตู้ที่เอื้อนไปเกลืออยู่ในคอก
ไปไปผู้ตู้เอิ้นเอิ้นไปข้อเอิ้นไปข้อรถพอมันเบิดอะไรบัดนี้ อ้าตัวใหญ่แท้นี่ ตู้เทนอยู่นี่
อืมไปเลยนะ
ไปแล้วไปแล้ว
คอกแล้ว
น้ำน้ำกินไม่ตู้ไปแล้วผู้
ตู้เสียไปนะ นะตู้สิไปเอาอีกเด้อตู้ไปให้คอกกันเด้อ
ตู้บอก ตู้เกลืออยู่ข้างรถว่ะ
เอาไปเกลืออยู่ข้อก็ไล่ผู้
อ่าเบิ่งแน่มันเฮียอะไรขนาดขี่มันนี่นะเห็นบ่ว่ามันสิเหยียบเด้อ
<laughs>
ระวังเด้อ
อย่าขี่ได้ลูกเด้อ อย่าขี่ได้ลูกเด้อ แล้วตื่นนอนในบ่ลูกหล่ะบ่
ตื่นนอนน่ะก็มาเลยนะแม่
เออปล่อยไม่หอมนะเออเออเออ
เขาว่าว่าสิมาแต่เฮิงแล้วแต่ว่าเอาคือนอนนานตื่นแท้วะ
ตู้ลองเอาอีก นี่ แม่ขึ้นไปหลับจีนก่อนเด้อจีนก่อนเด้อ
บ่เท่านั้นบ่
ลงไม่ตอนนึง
เออ
ได้
ใช่แล้ว
กินแบบนี้
ใช่ แม่แม่ถูกตัวมีตับบ่นอนบานน้ำเจ้านะ บ่แม่ แม่ ถุงตัวมีตับบ่เจ้าเอาตับมันคือมาปิ้งให้หลานอยู่บ่นะ
ลำลำลำ
อืม เอาไว้สิปิ้งให้ว่าแล้วพิษถุงให้ฉันเนาะ
นี่แล้ว
หัวหน้าหัวหน้าประตูไปห้องไปเลยไปไปมั่งไปไปไปมั่งไปหัวหน้าประตูไปแล้วไป ไปไปมั่งลูกไป ไป
ไปยัง
ไปย่างไป หัวหน้าประตูห้องไปคอกอะไรพยานเหยียบเหยียบขี่มาได้ <laughs> นี่น หัวหน้าประตูห้องไปแล้วผู้ ผู้ ไปแล้วไปแล้ว
เห็นบ่ นั่นนะ
ไปแล้ว ผู้หมาน้อยก็อยากเข้าบ้านมั้งนี่ หมาน้อยพ่อหมาน้อย
ไม่ไปก่อนนี่
อ๋อไก่ก็เข้าว่าวนะ
เข้ามันออกได้หรอกไก่
เป็ดนะออกบ่ได้ติ มันมาเบิดแล้วว่าเป็ดจ้ะนะ
มาเบ่เลย อ่ะอ่ะ เห็นบ่ ว้ายเห็นบ่ผู้ผู้ ผู้ตอบกันกินนะ หือ หือหือมักแตงกะมือบาดบ่มีรถพอดีสี่คนห้าคนมาถามมื้อนี้นะ
<laughs> ช่วงช่วงอยู่ช่วงวีบแตงมาเผาแล้วพะ <laughs> อีกคนมาถามชื่อกันมือ
สี่คนมื้อนี้มามื้อนี้ เขามาพะโลกูบ่วะ
เบิ่งเบิ่งแม่สิเอาข้าวให้เบิ่ง
ได้ไหม ยังอยู่นอนอยู่ทางไหนครับ
เอาดูอ่ะเอาป้อนข้าวเกลือ อ่ะ อ่ะเขา เบิ่งมันสวมมือเจ้าเด้อ
มันกินบ่ได้แล้วบัดนะ
เออลูกอะหล่นเลย มันกินบ่ได้ซ้ำ มันที่ใหญ่ทั้งนี้นะ ยาดอกยาดอกพอแล้ว เออไก่ตัวแม่นะมันจะเป็นตอดขึ้นมานี่เนาะ
อืมตัวผู้ได้ใช่ตัวผู้มันมันเลยแย่ได้ใช้ตัวแม่ ชื่อ
เมืองอยู่บ้านห้างห้างเป็ดนะไข่แล้วบ่
นี่นะ
ยังบ่ไข่อยู่
มีตัวกับตัวใหญ่บ่มีตัวไข่กับตัว
น่ะไก่เตี้ยเจ้าน่ะบ้านน่ะไก่เตี้ยเจ้าน่ะ น่ะไก่เตี้ยเจ้าน่ะ น่ะ เฮ้อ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  ขี่เอาออกมาพี่ออกมาพี่ขี่กะ ขี่เอาออกมาออกมาหาผ้าพี่ขี่กะ
แม่ไม่ได้นะแต่ที่ตัวแม่มันจะไปทำฮะ
เออ
ฮะ
หันวาดวาดหันวาดไก่เตี้ยตัวนี้กะ ตาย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 
แม่มันไข่ได้แล้วแม่มันได้
ตาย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  ฮะ ฮะ ไก่วินเนาะไก่เนาะ
อืมลิ้นออกได้อยู่แล้ว อย่ามันเข่า
ห่างไก่น้อยห้องยัวอยู่วะ ปุยว่านี่ ฮะ พอแล้ว ใช้คำมาลูกแล้วก็มาหน้าเห็นคำคำไปใช้ ไปไหน
ไปเทพเหรอ
กินพอดีใช่ไหม
หืม
ไปเทพ
จำไม่กินใช่ไหม
คำไปเทพบ่ลูกบ่ ไปแล้วตีลูก
บอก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 
มักเด่นไปตู้ชุกบ่ค่ะ
มันเคยเห็น
มาชุกดิ
คือยาแบบ
ปิดมาตำ
ไปไก่หาเดียว
บลาด
นอนน้ำไม้ครับนี่คือ
ใช้ตู้เหรอลูก
นอนมอง
ไก่คือเทิงนะป้าคือเทิงเทียงบ่
ดึงช่าง
ขึ้นบ่
ก็ได้นี่ใส่ให้กินตบคนมันตบบดไม่ออก
นั่นไง ไปลำบากอ่ะระวังเงินน้อง
ไป
ออกออกมานี่ฮันสี่ตัว
ไป
เอ้ยเอ้ยหลาเงินทำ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 
เงินเลยอ่ะเงินที่อะไร
ฮะ
ป้าโต๊ะหมักซีดีมีตู้ <laughs> นี่พักแล้ว <laughs> ว่า
ร้อยหลายแท้นี่เนาะน้องวาสนาเนาะ
ว่า หมักซีดีมีตู้นี่พักแล้วนี่ เฮ้
ไปนี่ก็ถึงไทย
มาแค่อ่อนบ่มาแค่แก่ มันมันหนึ่งจ้ำแจ่ว แตงเราก็เบิดแล้ว แตงก็เบิดปานแล้ว เบิดปานมักแตงแล้ว มันแต่มันแก้วมีตู้แล้วบัด ยอดมันแก้ว เกลือมันอยากตายแล้วนะ อืม อ่อนจะพักแล้วนั่นไง ตามไงไง พักบนได้ที่เป็นหัวแล้ว อืมเล่นไม่ตู้ ขาวต้นโน่น นี่หมกเด่นใช้ยำครับ นี่เสื้อมันแก่ว่ามันขนา แล้วปลูกแตงใหม่ แตงไม่ได้ให้วาสนาล่อวาสนามาหน้าเถอะวะ <laughs> แตงเบิดปานแล้วอ่ะพี่น้องฮะ กลัวแล้วอ่ะกำลังจะเป็น เบิดแล้วมาไอ้มา มีคนมาถามชื่อผมแล้วหมักแดงมั้ย สี่คนไหนหรอวะ โอ้ยบอกไม่ มันก็หมักเต้า มันต้นแล้ว มันมันจะประลัง ฮะรู้มันเรียกพริกมาหั่นตู้อีกอะ มันดูแล้วปิดขายมันได้ห่วงเลย อร่อยค่ะแซ่บ มันไงกับแซ่บ หมักแก่ๆป้าจ่อยบ่ยักหมักแตง หมักอ่อนๆอยากกินอยู่ตูอาแล้วก็ มาหอดเทือนแล้วเห็นตูอาเปิดแล้วก็ย่างห้องอยู่ห้องอยู่อ้นเถอะ อ้น ห้องแม่ ห้องดู เฮ้ยไปสิจับหมักหุ่งลูก มาพี่ อืมปิดอ่ะปิด ห้องไว้อ้นเถอะ เคาะเคาะ เบิ่งประตูไอ้ไอ้เปิดทับได้ค่ะ อ้น อ้นเลย จ้ะ มาแล้ว เบิ่งแม่สิเปิดให้มาแม่สิเปิดให้เอามาก่อน ฮะบ่ได้มีพายุ บ่ได้มีพายุ มืดคืออยู่
แมว
อืมมันแต่แมวเนาะญาตินี่เมื่อได้ปี อืมอุ้ย ไป อ้นมาอยู่ไป ไป มืดตื้ออยู่ไป อ้นมาอยู่วะลูก มาอยู่ <laughs> มืดตื้ออยู่ที่ลูกที่ มืดบ่ลูกบ่ มืด ย่านแมวบ่ โอ้แมว โอ้อ้นบ่อยู่ที่ลูก ไปไปกินน้ำไปกินข้าวไปโอ้ไปกินน้ำน้ำผ้าไป โอ้กินน้ำน้ำผ้าสิกระจอกสีเขียวไป ไป ไป เออไป ขึ้นหอดเฮือนแล้วเด้อปลาลุงเอ้ย ไปนามาหอดเฮือนแล้ว กินไปกินข้าวน้ำตู้ค่ะ แซ่บบ่ลูกกินข้าวน้ำตู้นะ เอา เอาน้ำลูกไง ปุย อย่าสอเนอะอย่าสอเอื้อยเหรอ บอกอยู่ปุยอย่าสอเอื้อยวาสนานะ มาไหมลูก โอเคสนอพ่อแม่พี่น้องป้าจ่อยก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนมาเฮาเทือนแล้วเมื่อกี้นี่อยู่หน้าพี่น้องพี่น้องเลยเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วก้าวเข้ามาสบายดีทุจ้าก่อนลูกทุจ้าก่อน ทุก่อน ทุ ไปว่าวันเนี่ยไปวันเกิดนะ ไปว่าวันเกิดเอื้อยนะเอื้อยเปียวนะ Happy birthday นะไปบ่ ไปบ่ ไปเนาะ ไปบ่ไปเป่าเค้กบ่ เป่าเค้กน้ำเอื้อยบ่ ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน โอ้ยปะทุช่า